แล้วมาที่จังหวัดสตูลอาจารย์คิดว่าอะไรคือของดีเมืองสตูล
จะให้ตอบก็บอกว่าสตรีเมืองสตูลนี่แหละ ไม่ใช่เฉพาะหนูนะ กองเชียร์ ใครขึ้นมาก็เชียร์เหมือนเชียร์มวยถูกไหม เนี่ย แล้วก็โอ้โหเนี่ยมาเห็นความงามของหนูอีก ทำไมกูไม่มาสตูลตั้งแต่กูหนุ่ม
จริงๆจะบอกว่าจังหวัดสตูลเนี่ยนะคะมีของดีเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งเขาป่านาเลนะคะแล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมนะคะความน่ารักที่พี่ๆทุกท่านได้สัมผัสด้วยแต่ข้อที่ถูกต้องที่สุดของดีเมืองสตูลก็คือหนูค่ะ
ลึกๆกับพี่อยากจะพูด แต่พี่ มันต้องซื่อสัตย์กับความรักเดิมๆแต่ก็อยากจะเพิ่มเติมอีกสักคน